เราต่างมีชีวิต เราต่างมีหัวใจ เราต่างก็อยากได้สิ่งอันมากมาย อยากได้ความรัก อยากให้คนสนใจ เสาะหา
เอาข้าวหอมมาแจกโยมสวัสดีปีใหม่เด้อ
ทำเมื่อไหร่แล้วก็ไม่ได้มาเลยอ่ะพูดเหมือนกันว่าจะไปแล้วกันไม่ได้
โอ้ก็เนี่ยเอามาถึงนี่แล้วไป แจกข้าวสารอาหารแห้ง สวัสดีปีใหม่คุณพ่อคุณแม่ เนี่ยเอาให้โยมถุง
โยมชื่ออะไรหลวงพ่อ
ปูเวชภัณฑ์ยา
นี่โยมชื่ออะไรครับ
โยมชื่ออะไรฮะโยม
ยังค่ะ
ไปเฮียง
เฮียงเหรอ
น้องแม่กองปูน ใช่ไหม น้องแม่กองปูน เราก็เลย
โอ้
นี่บ้านเขาจะมีอย่างนี้ดีมากๆต้นไม้ประดับประดา
อย่างนี้ยังไงครับ
แม่กองปูนอยู่ไหม นี่เรามา เอาข้าวสารเอาสบู่เอายาห้ารากมา
น่ารักแค่อะไรน่ารัก
เวชภัณฑ์ยา แม่กองปูนอยู่ไหม
อยู่
จู่โจมเลยไม่ได้บอกล่วงหน้าหรอก ไป แม่เฮียงบอกว่าเข้าได้ก็เข้าเนาะ สาธุสาธุ คุณพ่อวันนี้เอาข้าวสารมะลิหอมจาก บ้านแถวบุรีรัมย์นู่นเนี่ยพ่อ มันดีอ่ะ
เชิญนั่งเข้าวัดเข้าวัดเหนือ
แล้วก็ยาห้ารากด้วย
หน้าค่ะขอบคุณ
สาธุสาธุอ้าว
ให้เข้าบ้าน
เดี๋ยวมอบตรงนี้แหละ
ไม่เอาเข้าบ้านดีกว่า
เหรอ
เข้าบ้าน
โอ้นี่สดชื่นนะเนี่ยเป็นไรเนี่ย
อะไรไปหกล้มหน้าตาฉีกหมดเลย
ล้มเหรอเนี่ย ล้มเหรอ
หกล้ม
โอ้แต่ไม่ตอนนี้ดูปากนี่สดชื่นแต่ว่าดูข้างบนแล้วเหมือนกับรอยถูกล้มอ่ะนะ
86แล้ว
เลอโอ้โห อ้าวนี่ดมสบู่หน่อยจะเอาสบู่มาให้ หอมไหม เนี่ยยาที่อาตมาทำเนี่ย
ดีว่าไปคว่ำ
ใช่ใช่
เจ๊
โอ้ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะไปต่อแล้วไปมาแจกเฉยๆ
ให้แล้วคะ
อ้าวมอบของก่อน
ฉันจะรีบไป
หลายบ้านหลายบ้านตอนนี้หลายบ้าน
หลายบ้านเหรอคะอ๋อจะไปหลายบ้าน
ไม่ใช่ที่เดียวด้วย
อุ้ย
พ่อ อ้าวสบู่ก่อน สาธุเลยนี่สบู่หอมแก้โควิด
ค่ะ
นี่ข้าวสาร เอาไว้ทาหน้าแล้วเอาไว้ล้างมือแก้
เอาไว้ฟอกตัว
เอาแม่เอา สาธุเลย โยมเฮียงโยมเฮียง โยมเฮียงมานี่เอามานี่เอา
อุ้ยตายพี่แดงนั่งก่อน คิดถึง
คุณโจมานี่สบู่
วานมันนี่แม่ของลง
แม่เอา ด้วย
ถึงเหรอฮะ
สบู่ ตมาเลยไม่ได้จัดส่งทีนี้คุณพ่อยาห้ารากนะ
เรื่องที่ไม่มี ปากยาฮาระ
ยาห้ารากที่ดังๆอ่ะ
ดีมาก อุ้ยดีมาก
ต้ม
ต้มกิน
จมกินน้ำ2 ลิตร
อ่ะ
น้ำ2 ลิตร
อ่ะ
นอกจากน้ำ2 ลิตรแล้วก็ ต้มได้3 ครั้ง3 น้ำเลย
ค่ะ
เฮียมาฟังเนาะ
พ่อ รับรองเลยแผลอะไรต่างๆเนี่ยที่หกล้มเนี่ยหายเลยแหละ
เฮียงฟัง
หกล้มเมื่อวานนี่เอง
ให้โยมเฮียงเอาช่วยต้มให้ด้วยเด้อ
จะเดินยังไงไม่รู้แต่ที่หกนี่
นี่อันนี้ยาทาแก้ไอ้นี่แหละนี่ฟกช้ำเลยนี่ สุดยอดมา
ได้อยู่
อาตมาโควิดไม่มีนะ
ไม่มีค่ะไม่เป็นไร
นี่เห็นไหมพ่อชื่นใจเลยแหละนี่ นี่
หอมดี
หอมดี
หอมดีนี่ยาน้ำมันเหลืองโอ้โหนี่เมื่อไรนี่หกล้มเมื่อไร
วานเองค่ะ
โอ้
โอ้
จะบอกคุณเลย
แล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอด้วย
ไม่ได้หาหมอเอา
ทำแผลเอง
พ่อนี่อันนี้แก้ช้ำนะ
ใช่นะ
แก้ช้ำใน
โอ้
นะ
หูก็ไม่ดี
ครับ
แก้ช้ำ
ทาใช่ไหม
ได้ทาได้
ทาอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ทาได้หมดเลยนี่แก้นี่แหละเนี่ย
เหรอ
เอาส้มมา
เดี๋ยวจะมาถูอีกก็ได้
เอาสิ
โอ้
เนี่ย
ให้ช่างไป
โหเขาไม่ได้ยิน
นั่นแหละ
แล้วมันยังดังทั้งวันทั้งคืน
โอ้
นอนก็ไม่ได้
งิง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 อยู่นะ
เอามาดังนี้
งิงงิงเอาสาธุนะ
อันนี้ทาแต่นะ
ใช่แบบเนี้ยทาแบบเนี้ยมีสำลีก็โปกก็ได้
อ๋อ
โอเคแม่สาธุเลย อ้าวเดี๋ยวชยันโตให้พ่อด้วยอ้าว วันนี้มาแล้วชยันโตสวัสดีปีใหม่สาธุขอแม่ของคุณและครอบครัวคุณพ่อพ่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ว่ามนุษย์
มโนดมโนดอ้าวสาธุชยันโตโพธิยาโมเลสขยานัง ตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล ปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง โตภโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุขังปาตังสุโหติตังสุขโน จะโสเยทังพรหมจาริสุปทาคินัง จากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินา นิกตวานลพันตันเต ปาทาคิเน สาธุแม่กองคุณโมทนาบุญด้วยเด้อสวัสดีโชคดีปีใหม่เดี๋ยวจะมาไปบ้านแม่พรเพชรไปพ่อเกียงศักดิ์แม่บางออนนู่นวีรา ตั้งใจ
ตั้งใจอะค่ะ
เพราะว่าคิดถึง โยมทำบุญ อันนี้แก้ฟกช้ำดำเขียวเผื่อลกล้มอย่างนี้เลยเนี่ย พ่อทา เช้าเย็นคืนนี้มันก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
ดีใจดีใจ
อันนี้มันตัวละลายเลือดเนี่ยแล้วก็เป็นลมเป็นแรงอะไรต่างๆได้หมดเลย
อ๋อจ้ะจ้ะ
ใช่อย่างพวกหัวเข่าอย่างเงี้ยทาได้เลย
ค่ะ
นะเนี่ยดีมากๆวพช.ผลิตทำแล้วข้าวมะลิหอมแดง
ค่ะ ปีใหม่
แล้วของก็วางเกะกะเต็ม
ให้ สุขภาพแข็งแรงนะค
ค่ะสมพร
สาธุเลย
ะ
ปากค่ะ
อ้าวสบู่มาโยมแม่
หายเจ็บหายไข้
สบู่หอมทำด้วยหัวน้ำผึ้งนมแพะ
หูก็ไม่ได้ยินนะคะเพราะว่าแกทำลงเรื่อยมาตั้งแต่หนุ่มยัน
สาธุอ่ะ โอ้สาธุสาธุดีใจดีใจ
ทำลงเรื่อยตั้งเรายังไม่แต่งงาน
นั่นน่ะ
ผู้ใหญ่เขาจับแต่งงานเนี่ยคนนี้
อ๋อแต่งงานแล้วมี เขาเรียกว่าฐานมั่นคง
ค่ะ
เนี่ยแม่ได้ฐานมั่นคง
เหรอคะ
พ่อมาโนดสุดยอด
โอ้โห
ขยันด้วย
ทำมาหากิน
ทำมาหากินเนี่ย
อาจารย์
ใช่ใช่
โอ้โหโยมลำบาก
โอ้ แม่กองกูลเดี๋ยวถามหน่อย เมื่อกี้พูดเอะใจอาตมาว่าฐานมั่นคงแม่อยู่ตรงนี้เนี่ยมากี่ปีแล้ว
น่าจะเกือบ30แล้ว
30 ปีแล้วฐานมั่นคงตั้งแต่อยู่กับพ่อมาโนดเนาะ
ค่ะ ก่อนค่ะ
โอ้ก่อนเนาะ
ก่อนเช่าวัดอยู่นะอยู่วัดปากน้ำฝั่งใต้อะ
โอ้
วัดปากน้ำฝั่งใต้ฝั่งเหนือที่อยู่กรงโรงพักบางกระทงอะค่ะ
เดินพอ
แล้ว
วัน
ค่ะ
นี้อาตมาต้องขออภัยอาตมาจู่โจมเอาข้าวสารอาหารแห้งเวชภัณฑ์ยามาให้แม่มีความรู้สึกไงบ้างวันนี้
และ ดีใจ
โอ้
มีความสุข ค่ะขอให้ท่านมีความสุขเช่นกันนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุเลย โชคดีปีใหม่นะแม่นะ สาธุจะฝากอะไรกับวิทยุวพช.
ค่ะ อ๋อดีแล้วท่านทำดีใจอยู่ว่าจะไปช่วยทำบุญอะไรอ่ะ
อ๋อ สาธุเลย
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้แม่อายุ
81 81
81 คุณพ่อ 80 85เนาะ
81 กว่า แก่กว่า5 ปี 6 ปี้
โอ สาธุสาธุสาธุตกลงนะวิทยุไม่ต้องพัฒนาดีอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ ดี
อ๋อออกอากาศดีแล้ว
ได้ยิน ฟังค่ะตอนนี้ไม่เปลี่ยนไม่งั้นมันแซงเยอะแยะ
เดี๋ยว
ตอนนี้เลยไม่ยอมเปลี่ยนให้มันอยู่ตรงนั้นตรงนั้น
โอ้สาธุเลย
ค่ะ
104.25 เป๊ะเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
สาธุขอบคุณคุณแม่กองกูล
ค่ะ ค่ะ
สาธุสาธุ แค่เสือข้าม
ฮะ
สมัยก่อนเนาะ
ออกตรงวัดขี้เหล็กวัดท่าเหล็กอะไรอ่ะวัดขี้เหล็ก
ใช่วัดท่าขี้เหล็ก
มันจะมีคลองริมหน้าวั
ใช่ใช่
ดอัมพวา มันจะมีคลอง
ครอบแคกครอบแคกไป
ค่ะโอ้โห
สมัยก่อน
81 ปีแล้วนะ
เพราะมันคลองภาษีเจริญเนี่ยมันจะข้ามบางที
อืมโอ้โหจำแม่น
คลองภาษีเจริญนี่ย้ายมาตอนแต่งงาน
ก็พลาดไม้
อืม
ออกมาอยู่คลองใหญ่
คลองบางขุนศรี
สี่แยกสี่อำเภอ อันฝั่งนี้ อันนี้อะไร อันนี้ภาษีเจริญภาษีเจริญอยู่ที่และฝั่งนี้ก็ อะไรอ่ะที่ท่านอยู่ว่าบางกอกน้อย
อ่าอ่า
กอกน้อยกอกใหญ่
แล้วก็บางกอกใหญ่
อ่า
แล้วก็ตลิ่งชันมันสี่อำเภอตอนเป็นสาวแต่งงานแล้วมาอยู่
มาอยู่ที่โน่น
เอาก่อน
ไปอยู่ที่โน่น
แต่งงานหน่อยมาอยู่ตรงนี้เตี่ยย้ายออกมาเตี่ยเป็นคนจีน
อ๋อ จีนอะไรคะจีน
ไหหลำ
อ๋อคนไหหลำ
ไหหลำแต่พูดไม่เป็น
เออหนูเป็นคนแต้จิ๋ว
คือเราอยู่กับคนไทย นี่เป็นไหหลำ
อ๋อ
แต่พูดไม่เป็นหรอก
อันนี้
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด